คุณย่าของลูกมาโน่น
ลูกไปก่อนขอรับ
พ่อฤทธิ์ คุณแม่
พ่อฤทธิ์ พ่อฤทธิ์หลานย่า ย่ายินดีนะ ที่แม่แก้วไม่ถึงต้องขัดพระบรมราชโองการ พ่อฤทธิ์ก็เหมือนกัน ถึงย่าจะเห็นด้วยกับพ่อฤทธิ์ให้เลือกเองได้เพราะเป็น อะไรนะ
เป็นสิทธิ์เจ้าค่ะ
เพราะเป็นสิทธิ์ของพ่อฤทธิ์ แต่ก็อย่าได้ขัดเลยนะลูก จักได้ยาก ย่าเป็นห่วง แต่งแต่งเสีย ให้แม่แพรจีนเป็นเมียพระราชทาน ส่วน คนอื่นก็แต่งภายหลัง
คุณย่าเห็นเหมาะสมหรือขอรับ ที่แม่แพรจีนจักเป็นเมียพระราชทาน
โอ้เหมาะสมสิลูกสมฐานะสมหน้าสมตาพ่อแม่เขาเรียกว่ากิ่งทองใบหยกไงลูก
เช่นนั้นหรือขอรับ
เช่นนั้นสิลูก เขา อะไรของเองวะนางปริก พ่อของพ่อฤทธิ์ก็เป็นลูกพญา แม่พ่อฤทธิ์ก็เป็นลูกพญา ส่วนพ่อฤทธิ์เองก็เป็นลูกพญา เมียของพ่อฤทธิ์จึงสมควรเป็นลูกพญาเท่าเทียมกันนะลูก ฮ่า อะไรของเองวะนางปริก
เออคุณหญิงเจ้าค่ะ ขึ้นเรือนเจ้าค่ะ พูดเยอะจะเหนื่อยนะเจ้าค่ะ
ก็เดี๋ยวสิวะ ข้ายังคุยอยู่กับพ่อฤทธิ์
แต่คุณหนูฤทธิ์จะคุยกับพระจันทร์แล้วนะเจ้าค่ะ
กุดไนท์ขอรับคุณย่า
<laughs> กุดไนลูก หลานรักของย่า
พรหมลิขิตเจ้าเอ๋ยถ้า เราเกิดเป็น